สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั
สวัสดีค่ะทุกท่านนะคะ
บ
สวัสดีค่ะ นะคะเดี๋ยวเราแนะนำตัวสักนิดนึงนะคะ พวกเรามาจากกลุ่มละครมะขามป้อมค่ะ หรือว่าเรียกสั้นๆเรียกสั้นๆหรือเรียกชื่อเต็ม
ครับ ชื่อเต็มนะครับชื่อว่า
ว่า
มูลนิธิสื่อชาวบ้านมะขามป้อมนะครับ
สื่อชาวบ้าน แนะนำหน่อยค่ะ เป็นองค์กรเกี่ยวกับอะไรคะ
ครับผมก็เป็นองค์กรที่ใช้กระบวนการละครเนี่ยเป็นเครื่องมือในการเรียนรู้นะครับทั้งอบรมเด็กเยาวชนนะฮะที่แล้วก็ผู้ใหญ่ด้วยนะครับอันนี้ก็จะมี2ศูนย์อยู่ที่กรุงเทพแล้วก็อยู่ที่เชียงใหม่ด้วยอำเภอเชียงดาวครับ
ใช่ค่ะกระบวนการละครของเรานี้ทำหลายเนื้อหาไม่ว่าจะเป็นเรื่องรักการอ่านเท่าทันสื่อหรือว่าหลายๆเรื่องหรือว่าเป็นกระบวนการละครเพื่อการเปลี่ยนแปลงที่เราใช้กับเยาวชนในการที่ให้เยาวชนเนี่ยลุกขึ้นมามีส่วนร่วมที่จะชวนคนในชุมชนเนี่ยเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างหรือปัญหาที่มันเกิดขึ้นในชุมชนนะคะ
ครับ
อันนี้เดี๋ยวด้วยรายละเอียดเนี่ยสามารถ search หาในอินเทอร์เน็ตได้ถ้าอยากรู้จักพวกเราเพิ่มเติมนะคะ
ครับ
ทีนี้ค่ะใน2วันนี้ค่ะพวกเรานะคะเหมือนจะเป็นเสียงแตกสาว
อันนี้เป็นไม้น่าจะทานหมด
นะคะก็ใน2วันนี้ค่ะเราก็จะมาร่วมเรียนรู้แล้วก็แบ่งปันกับทุกท่านนะคะบางท่านก็เป็นพี่ๆพวกเรานะคะบางท่านก็รุ่นเดียวกับพวกเรานะคะจริงๆแล้วเห็นหน้าตาแก่ๆพวกเราอายุยังไม่ถึง20 <laughs> เขาจะเชื่อไหมนะคะก็เดี๋ยวมาร่วมแบ่งปันกันค่ะวันนี้เราก็มีเทคนิคนะคะที่เราเคยใช้แล้วก็มีข้อเรียนรู้ทดลองซึ่งบางอันก็สำเร็จบางอันเราก็เกิดการเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขเดี๋ยววันนี้กิจกรรมที่เกิดขึ้นในทั้ง2วันนี้จะเป็นคล้ายๆกึ่งสาธิตก็คือให้ทุกคนทดลองทำเหมือนเป็นผู้เข้าร่วมเหมือนเป็นเด็กๆเลยค่ะแล้วก็หลังจากนั้นเราจะมาคุยกันช่วงท้ายค่ะว่าแต่ละกิจกรรมที่ทำไปเนี่ยมันทำไปเพื่ออะไรแล้วมันจะส่งเสริมเด็กทางด้านไหนบ้างเนาะก็เดี๋ยวเราค่อยๆเรียนรู้กันไปแล้วก็ถ้ามีคำถามเราก็สามารถพูดคุยกันได้เลยนะคะก็เป็นอย่าถือว่ามาเป็นให้ความรู้ดีกว่ามาเรียกว่ามาแลกเปลี่ยนกันนะคะเดี๋ยวแนะนำชื่อนิดนึงละกันนะคะสั้นๆเมื่อกี้บอกมีอะไรนะเกตวรินทร์ ถ้ามีเกตวรินทร์หนูก็คงจะเป็นอ้ำพัชราภานะคะ พี่บอกกล้ามากนะคะชื่อน้องฝนค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับชื่อน้องกั๊กครับสวัสดีครับ
ชื่อน้องแจ็คครับ
ชื่อร่มค่ะ
ชื่อน้องกิตครับผม
ทีนี้ก่อนเริ่มกระบวนการเราอาจจะขอความร่วมมือนะคะ ทุกๆท่านปิดเครื่องมือสื่อสารนะคะ ปิดเสียงโทรศัพท์ไว้นะคะ ออฟไลน์ทุกอย่างทั้งหมดนะคะแชท WhatsApp Line เลยนะคะ เราจะขอความร่วมมือปิดเครื่องมือสื่อสารแล้วก็กล้องถ่ายรูปนะคะ รบกวนว่าเดี๋ยวถึงเราจะมีช่วงให้ได้ถ่ายรูปเนอะระหว่างที่กระบวนการอยากจะขอให้ทำกิจกรรมอย่างเต็มที่ไม่ต้องกังวลนะคะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าจะจดไม่ทันเพราะว่าเดี๋ยวตอนสุดท้ายเนี่ยทางแผนจะมีคู่มือให้นะคะ
อ่ะเช้าเช้าครับผมเรา มานะครับยังไงก็เดี๋ยวขอทดสอบความพร้อมนิดนึงนะฮะช่วยวางอุปกรณ์ทุกอย่างครับผมอะไรที่อยู่บนตักนะครับอย่าให้อยู่ครับวางไว้ด้านข้างเก้าอี้หลัง มือถือฝากแจ็คได้นะฮะ
ครับกระเป๋าตังฝากได้ครับ
หายหมดเลยครับ เฮ้ยเอาละครับ ทดสอบนิดนึงนะครับห้องหนาวครับสะบัดมือครับผมใช้ทั้งสองมือนะครับ เช้าเช้าครับรู้สึกว่าบางคนยังไม่ได้ทานของว่างให้ของว่างกันหน่อยดีกว่าหมูปิ้ง กินหมูปิ้งครับเอามือขึ้นมาครับสองมือครับสลับนี้ครับเหมือนปิ้งหมูครับหมูปิ้งฮะ หมูปิ้งหมูปิ้งหมูปิ้งทดสอบใหม่ครับผมเก็บมือครับเก็บมือครับ เก็บมือครับหมูปิ้งงึบงึบงึบ ต่อไปครับข้าวมันไก่
ครับ ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่ครับตีปีกอย่างนี้ครับปิ๊ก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 
อ๋อ
ข้าวมันไก่ข้าวมันไก่ต่อไปครับก๋วยเตี๋ยวครับ
ก๋วยเตี๋ยวไงครับ
ก๋วยเตี๋ยวขอเป็นตะเกียบสองมือครับซอยเข้าปากครับซอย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 
อ๋อ ระวังทิ่มเขาเป็นลูกกระตานะครับ
ซอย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 ทดสอบครับผมหมูปิ้งครับหมูปิ้งข้าวมันไก่ครับข้าวมันไก่ก๋วยเตี๋ยวครับก๋วยเตี๋ยวต่อไปจะยากขึ้นนะครับต่อไปครับซ้ายหมูปิ้งครับซ้ายหมูปิ้งขวาข้าวมันไก่ครับผม ขวาหมูปิ้งครับผมซ้ายก๋วยเตี๋ยวครับผม ซ้ายข้าวมันไก่ครับผม ขวาก๋วยเตี๋ยวครับผมไปแล้วไปแล้ว ขอสองอย่างครับ กล้วยทับครับกล้วยทับใช้เท้าข้างขวากระทืบนะที่จริงแล้วสองข้างเลยก็ได้ครับกล้วยทับกระทืบกระทืบพื้นครับกล้วยทับครับต่อไปกล้วยกวนครับ กล้วยกวนเอาปลายเท้าของเราวนครับถ้าสามารถทำทั้งสองข้างทำได้นะครับ ทดสอบครับผมกล้วยทับครับกล้วยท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 ับกล้วยกวนครับกล้วยกวนครับกล้วยกวนครับผมขวากล้วยทับครับขวากล้วยทับซ้ายกล้วยกวนครับผม ยังอยู่นะครับ
ขาขวาทับอยู่นะครับ
ยังอยู่นะครับต่อไปครับมือซ้ายหมูปิ้งครับมือซ้ายหมูปิ้งครับมือขวาข้าวมันไก่ครับผม ไก่
กล้วยกวนยังอยู่นะครับกล้วยกวนยังอยู่นะครับ
พอดีกว่าครับเดี๋ยวพอออกไปปุ๊บจะเดิน
ตอนนี้เดินไปกินข้าวเดินอย่างเงี้ย
เอาละฮะเราได้มีการพูดคุยกันตอนต้นใช่ไหมครับ
อยากจะแบบง่วงนอนมาบางคนตื่นเช้ามา
ได้ยินว่าพี่แจ็คครับมีการทักทายกันเล็กน้อยใช่ไหม
ใช่ครับแต่ก่อนอื่นครับเราจะมีรหัสลับโค้ดลับกันก่อนนะครับถ้าได้ยินคำว่ารักการอ่าน อย่าเพิ่งนี่ <laughs> นี่ ถ้าได้ยินรักการอ่านนะครับทุกคนทำเหมือนพี่กิตเมื่อกี้นะครับชูมือขวาขึ้นมาฮึบเชิดหน้า45องศาไว้ครับ เชิดไว้ครับเชิดไว้มองตรงไปข้างหน้าครับด้วยความมุ่งมั่นครับ สายตามุ่งมั่น มุ่งมั่นเสร็จแล้วตะโกนออกไปดังๆว่าเฮ้ ลองดูนะครับ
พร้อมครับ
รักการอ่านเฮ้
เยี่ยมครับ
รักการอ่านเฮ้
เยี่ยมครับ
ผมขอแบ่งครึ่งนี้นะเอาของพี่กิตก่อนเลยครับ
รักกันนาน รักกันนาน
เบาไหม เบาเดี๋ยวดูตรงนี้นะครับถ้า เดี๋ยวคนละ20นะครับรับกลับไปเลยทีครับพร้อมรักกัน รักกัน
ไม่ต้อง20มาด้วยใจใช่ไหมครับพร้อมครับรักกันอัน รักกันอัน
ขอทั้งหมดครับรักกัน เฮ้เสร็จแล้วนะครับลองฟังนะครับว่าเราจะให้ทำอะไรต่อนะครับโอเค เดี๋ยวอันต่อไปนะครับเราจะทำความรู้จักกันบางคนอาจจะเคยรู้จักกันแล้วแต่ว่าเดี๋ยววันนี้บางคนอาจจะมาใหม่นะครับจะทำความรู้จักกันนะครับถ้าผมพูดว่าทำอะไรดีจ้าให้ตอบว่า ทำอะไรดีล่ะ ลองดูนะครับทำอะไรดีจ้า ทำอะไรดีจ้า ให้ทุกคนลุกขึ้นครับ ฮึบ ทำอะไรดีจ้า ให้ทุกคนขอเป็นวงกลมหนึ่งวงครับวงกลมหนึ่งวงหนึ่งวง มาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับวงกลมหนึ่งวงครับ ให้เวลา5วินาที5 4 3 2 1เชิญบอยแบนด์เข้ามาได้เลยนะครับมาเล่นด้วยกันครับบอยแบนด์ครับเชิญครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ Girls' Generation ครับให้บอยแบนด์เข้าไปหน่อยนะครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ Super Junior ครับ เชิญเลยครับอายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขครับ การเรียนรู้ไม่มี อะไรนะการเรียนรู้ไม่มี ขอบเขต โอเคครับ อ๋อโอเค โอเคครับงั้นขอใกล้ๆกันนะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะให้ พวกเราไปทำความรู้จักกับเพื่อนๆคนอื่นนะครับด้วยกัน
ครับผม
สวัสดีครับพี่กิต
สวัสดีง่ายไปไหมอ่ะ
สวัสดีเราเวลาเราสวัสดีเราสวัสดีกันยังไงครับแบบไทย สวัสดีไงครับอ๋อสวัสดีอย่างนี้นะครับถูกต้องแล้วครับแต่ว่าจะให้สวัสดีแบบธรรมดาไม่ได้นะครับเดี๋ยวเราจะให้ทำท่าลำไปก่อนนะครับ ตั้งวงไว้นะครับอย่างเช่น ให้ไปสวัสดีเพื่อนคนอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มาจากที่เดียวกันนะครับโดยวิธีการลำไปครับ เจอกันเสร็จแล้ว สวัสดีครับชื่ออะไรถามชื่อนะครับ
ครับผม
ชื่อแจ็คครับอย่างนี้นะครับ
ครับผม
ขำครับขำขำ ทีนี้นะครับ ขอ ตั้งวงครับจีบนิ้วซ้ายจีบนะครับ ย่อขานิดนึงย่อขานิดนึงเดี๋ยวให้เวลา10วินาที ไปสวัสดีเพื่อนให้ได้10คนนะครับ พร้อมแล้วจำชื่อให้ได้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปถามนะครับ ตั้งวงครับตั้งวงห้ามเตรียมกันนะครับชื่อต้องห้ามมาจาก ที่เดียวกันนะครับพร้อมแล้วไปครับไปเลยไปเลย ลำนะครับลำด้วยนะครับลำด้วยนะครับ ลำด้วยนะครับลำด้วยแล้วก็สวัสดี5 10 คนนะครับ4 3 2 1 0หมดเวลาครับกลับเข้าที่ครับกลับเข้าที่กลับเข้าที่หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้ว กลับเป็นวงกลมนะครับยืนเป็นวงกลมนะครับ หมดเวลาแล้วครับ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  นะครับจำไว้นะครับ เก่งมากเลยครับ เอ้ยยังไม่ใช่ ทีนี้นะครับอันต่อไปนะครับถ้าใครช้านะครับ ถ้าหมดเวลาปุ๊บกลับเข้าที่ช้านะครับแสดงว่าคนนั้นไม่มีสตินะครับผมจะเติมเส้นสติให้นะครับโดยการ นั่นไปที่แขนนะครับนี่อย่างนี้นะครับเป็นเส้นสตินะครับโอเคอันต่อไปครับ ไทยไปแล้ว เดี๋ยวดูท่าญี่ปุ่นครับทำยังไงครับ
ญี่ปุ่นเขาจะมีเอกลักษณ์ครับเป็นคนที่สุภาพเรียบร้อยเขาก็จะยืนอย่างนี้ครับ
ครับ อย่างนี้ทำท่าอย่างนี้
อารมณ์แบบว่าเพนกวินนะฮะ
แล้วก็ย่อขานิดนึง
ย่อขานิดนึงด้วย
ลักษณะการเดินญี่ปุ่นนะครับจะไม่ได้เดินก้าวยาวแล้วก้าวสั้นอย่างนี้นะฮะ เจอกันเสร็จแล้ว ให้ชื่ออะไร
ชื่อกิตครับ
ชื่อแจ็คครับอย่างนี้นะครับโอเค
ครับ
มือญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เท้าญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
เดินแบบนี้นะครับให้ไปถามชื่อเพื่อนในเวลา10 วินาที ครับผมครับ10 วินาที10 คนครับไปครับไปเลย เดินนะครับเดินนะครับให้ด้วยนะครับให้ สวัสดีนะครับไปเลยครับไปเลย10 คนนะครับ10 คน ให้ 5 4 3 2 1หมดเวลา หมดเวลาหมดเวลา หมดเวลาครับช้าช้าช้า เดี๋ยวเราจะเชือดลิงให้ไก่ดูนะครับอ๋อเชือดไก่ให้ลิงดูอันนี้คือตัวอย่างขอยื่นมือหน่อยครับยื่นมือหน่อยครับช้านะครับอันนี้เป็นการเตือนจิ้ม1จุดนะครับโอเคขอถาม1คนครับพี่ปาครับถามใครชื่อใครได้บ้างครับที่จำได้
มีพี่นี
ที่นี่
ก๊อฟ
ป๊อป
ฉุย
ถุย
บู
บู
ก็จอน
โอเคขอบคุณครับ <laughs> ผมไม่ได้ดูหน้าเลยดูแต่ชื่ออย่างเดียวโอเคครับเดี๋ยวอันต่อไปครับ ช่วยนับ1ถึง6ให้หน่อยนะครับแล้วก็1 2 3 4 5 6แล้วก็1 2 3 4 5 6นะครับเริ่มจากพี่อิ๋วก่อนครับนับครับ6เสร็จแล้วจำด้วยนะครับด้วยความรวดเร็วครับนับ2 3 4 5โอเคครับความรวดเร็วนะครับให้ไปจับกลุ่มตามหมายเลขนะครับหมายเลข1หมายเลข2หมายเลข3หมายเลข4หมายเลข5หมายเลข6 5วินาที5 4 3 2ได้แล้วจับเป็นวงกลมแล้วนั่งลงเลยครับ ตั้งชื่อกลุ่ม2พยางค์และจำชื่อเพื่อนทุกคนในกลุ่มให้ได้นะครับให้เวลา5วินาที หมดเวลา รักการอ่าน รักการอ่าน อันต่อไปนะครับถ้าผมชูมือขึ้นมาอย่างนี้นะฮะ รักการอ่าน ถ้าผมชูมือขึ้นมาอย่างนี้นะครับให้ทุกคนชูมือขึ้นมาแบบนี้แล้วก็ทำมือแบบนี้เหมือนกันนะครับ แล้วก็จะไม่มีเสียงนะครับ ถ้าผมชูมืออย่างนี้นะครับให้ทำมืออย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่มีเสียงนะครับแล้วดูว่าจะให้ทำอะไรต่อไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ โอเคขอบคุณครับ เดี๋ยวชี้ที่กลุ่มไหนนะครับกลุ่มนั้นชื่อพูดชื่อกลุ่มดังๆนะครับ1 2 3 2หนุ่มโอ้กลุ่มนี้1 2 3เด้งหนึ่งโอ้ กลุ่มนี้1 2 3แซ่บเวอร์1 2 3โอ้โห1 2 3เด็กน้อยเด็ก เป็นการเวิร์กช็อปที่ชื่อแซ่บมาก อันต่อไปนะครับเดี๋ยวให้ในกลุ่มนะครับทำงานร่วมกันนะครับถ้าผมพูดสิ่งอะไรต่อไปนี้แล้วนึกถึงอะไรให้ตอบขึ้นมาได้เร็วๆเลยนะครับโดยห้ามซ้ำกับกลุ่มอื่นนะครับเช่นถ้าพูดชื่อผลไม้ที่มีสีแดงนึกถึงอะไร อะไรอย่างนี้ต่อไปนะครับประมาณนี้นะครับเป็นตัวอย่างนะครับ พร้อมแล้วถ้าพูดถึงภาคกลางนึกถึงอะไรครับ ลพบุรี หนึ่ง อะไรครับอยุธยา บึงจวา ลิงครับ โอเคโอเค อันต่อไป ถ้าพูดถึ นักร้องลูกทุ่งนึกถึงใครครับ ใครครับ เปาวลีกลุ่มนี้ สายยัน เฮ้ย คนนี้ครับ พุ่มพวง ก็จักรพันธ์ ยอดรัก ได้ข่าวว่าอยู่วัดเดียวกันด้วยนะ
ชื่อนักร้องที่บอกอายุเนาะ
บอกอายุของกลุ่มด้วย อ่ะต่อไปครับ ถ้าพูดถึง นิตยสารคู่สร้างคู่สมนึกถึงอะไรครับ จินตลาคู่สร้างคู่สม ดูดวง ตรงนี้ครับ ดำดงพุตานกลุ่มนี้ครับ ท่องเที่ยวกลุ่มนี้ครับ อาหารอ๋อ ถามหน่อยได้ไหมครับดำรงพุตานนี่เกี่ยวอะไรกับนิตยสารคู่สร้างคู่สมครับ อ๋อเป็นคนเขียน โอเคครับ